มันบ่เคยกินน้ำ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราตามพ่อมาที่วัดป่าเจียงนะคะ
นะ
มารอแขก พ่ออาบน้ำให้ทองคำ เขาบอกให้พ่อลดน้ำหนัก ทองคำบอกว่าหนัก
คงจะลดไม่ได้หรอก
อ้วนมากี่ปีแล้วคะ
อ้วนมา สาม ประมาณสามสิบ หรือยี่สิบห้าปี
ยี่สิบห้าถึงสามสิบปีแล้วนะคะที่
ยี่สิบ อ้วนมายี่สิบ
ตัว
กูสามสิบ สาม สามสิบสามปี
สามสิบสามปี โอ้ น้ำหนักอยู่แค่นี้ค่ะ ร้อยสิบ ร้อยสิบ ร้อยสิบสองโล ร้อยสิบเอ็ดโล อยู่ประมาณนี้ค่ะ ไม่ขึ้นนะคะ
เอา
อ้าวอ้าวอ้าวตกใจ ทองคำตกใจรถเท รถเท เทลูกหินนะคะ ไม่ยอมกินหญ้า ไม่กินน้ำด้วย ต้องหามะขามเปียกให้กินนะคะ กินน้ำ อันนู้นพายอะไรปะ พายอะไร
ไปยันหลักนี้
งาแวบๆอยู่ตรงนู้นพายยอดรัก ไปแล้ว ไม่ยอมอยู่เฉยๆ กลัว กลัวเสียงรถหกล้อนะคะ รถหกล้อเล็ก เขาเป็นคนอะไรที่กลัวรถอยู่แล้ว ลุงกลัวรถอยู่แล้ว เป็นเดิมพัน ถ้าได้ยินเสียงรถก็จะไปอย่างเงี้ยค่ะ พ่อก็ปล่อยให้ไป พ่อก็ปล่อยให้เดิน เดินแอบเนาะ นะเห็นไหม เห็นไหมเอ่ย ไกลๆ ชุม ชุม พายยอดรัก ตอนนี้ช้าง ช้างก็ มาหลายเชือกแล้วนะคะ ช้างอาจจะรักของเรา พ่อถามยอดรักโอเคไหม ฮะ ช้างเริ่มมาหลาย ก็เป็นบรรยากาศบริเวณวัดป่าเจียงนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไม่รู้ว่าสาว น้ำฝนมาไหม ยังไม่ได้ไปดู ถูต้นไม้ มันจะเป็นสะท้อนสะท้อนนะคะเอาเหี้ย ร้อน มันก็เป็น ต้นไม้เยอะมากแล้วก็อากาศร่มรื่นร่มรื่นมากเลย
ตัวละ ตัวละ ตีเน่า เอ้ย
อะไรเอ่ย
บวชดีๆเอายัง
อ๋อ
ฮะ
พ่อ พ่อเซล
ช้างตัวไม่ต้องตัวไม่ได้เลี้ยงช้างเหรอ
ควาน
ออกมาทำไม
ไปยอกระทัก เก่งมากเลยนะคะบวชได้ต้องพรรษาหนึ่งบวชด้วยดูแลช้างด้วยนะคะ
เออ บวชด้วยเลี้ยงช้างด้วยก็ได้ตัวช้างอยู่ที่นี่เนาะ
ป้าเจียว นะ ยิงงาขาวๆอยู่
มานักจุดตัวเล่รอดูเนาะ
นะคะก็เป็นบรรยากาศภายในวัดนะคะ ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ อ่าตรงพระพิฆเนศนะคะ พระพิฆเนศตรงนี้ก็ พ่อ ควานป้อมแล้วก็ อีกเชือก คนเราคุยกันคือเมื่อคืนพ่อวิ่งชนคันแทนเอตกคันแทนนานะคะเมื่อคืนว่าไปจับ แม่จันทิพย์ กัน อืมรูปปั้น ช้างสามเสียน ตรงนู้นใครเอ่ยสวยๆตุ๊ตุ๊ตาตาอยู่ตรงนู้นนะคะ ตุ๊ตุ๊ตาตาอยู่นะคะ จาชีสาวสวยคนนั้นใครเอ่ย ช้างก็ออกมาเยอะนะคะฝั่งนู้นก็ฝั่งฝั่งฝั่งข้างหลังนี้ก็มีช้าง มารอหลายเชือกแล้วนะคะ ซึ่ง ก็นู่นนะคะ อันนี้ก็ที่ชอบมากๆเลยคือชอบอันนี้นะคะ โบสถ์โบสถ์ ชอบ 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 สวย สวยมาก ก็ เรื่องนี้ก็มา ช้างเริ่มมารอแขกแล้วนะคะ ก็ ควานเสือเป็นคนติดต่อนะคะ ให้ช้างมารับแขกวันนี้นะคะ มี มีแขกมา ทัวร์มา นั่งช้าง ชม ทิวทัศน์บรรยากาศของวัดนะคะ วัดนี้ก็จริงๆก็ตัว ตัว ตัว ตัวเองก็ไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่นะคะ แต่ประทับใจมาก ที่ประทับใจมากๆก็คือ รูปปั้นช้างตรงนี้นะคะ รูปปั้นช้างสามเสียน แล้วก็ชอบ ชอบ ชอบตัวนั้นมากค่ะ ชอบ โบสถ์ ข้างบนจะเป็นระฆังติ้งตั้งติ้งตั้งนะคะ ตรงช้างน้อยๆนะคะ หัวช้างน้อยๆชิวข้างบนจะมีระฆังเวลาลมมามันก็จะดังปิ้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 ง นะ น่ารักมากนะคะ บรรยากาศร่มรื่นนะคะ ต้นไม้เยอะที่นี่นะคะ ดู ตรง ตรงนู้นจะเป็นพิพิธภัณฑ์ช้างนะคะ ซึ่ง <laughs> ซึ่งช้างที่เสียชีวิตแล้วก็จะเอามาฝังไว้ตรงแถวแถวนู้นนะคะ ตรงนี้ที่แดงๆที่เห็นนี่ก็คือโรง โรงทอผ้าไหมนะคะ โรงทอผ้าไหม อันนี้ก็เป็นอาคาร อาคารเพิ่งสร้างนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นรูป นะคะ ยังไม่ได้เข้าไปดูนะคะ อาคารตัวนี้ว่ามีอะไรบ้างนะ อุ้ย ส่วนตรง ตรงที่ เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงที่นั่นนะคะ ตรงนั้นก็คือทางเข้าไปดู พิพิธภัณฑ์ข้างในนะคะ จะเป็น อ่า ของใช้ ตั้งแต่รุ่น รุ่นปู่ย่าตาทวดนะคะ อยู่ข้างในนั้น ก็เคยเข้าไปครั้งหนึ่งหาทางออกไม่เจอ <laughs> เข้าไปหลงอยู่ข้างในนะคะ ไปกับน้องโอปอ ไปหาทางออกไม่เจอนะคะ อันนี้คุณพ่อเอา พายทองคำมานะคะ มากับลุงทองคำ ชื่อ สาว แอบแอบถ่ายสาวสวยนะคะตรงนี้ แม่แม่เห็นไหมเอ่ยสาวสวย ปุ๊ปุ๊ปิ๊ปิ๊ปะปะอยู่นี่ น่ารักตะมุตะมินะคะ นี่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวช้างด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ฟุกมาแล้ว